เดี๋ยวผมต่อจากพี่ทวีมุมนี้เลย
ครับ
เพราะมันมีคำถามอยู่ในโซเชียลเยอะแต่ผมก็อยากจะตอบเลยเพราะพี่ทวีเขียนรูปคุณศักดิ์ชัยเขียนรูปมาผมได้ตอบ
ฮะ เออ ครับ อืม
โซเชียลนี่ก็บอกว่าแล้วเราจะดูแลความปลอดภัยในส่วนของประชาชนยังไงเพราะว่าเห็นภาพพวกนี้เป็นในส่วนของ นักโทษในเรือนจำไง
อืมฮึ
ก็จะมองว่าถ้าปล่อยออกมาเพ่นพ่านในสังคมการลอกท่อนี่ก็คือลอกท่อเราก็เห็นเขาเดินกันเป็นกลุ่มๆดึงลูกลอก
อืม
ไปเรื่อยๆว่าจะปลอดภัยยังไงกับสองถ้าเขาหนีเราจะทำยังไง
ครับ ครับ
ผมมีเรื่องฮาเครียดแบบนี้คุณศักดิ์ชัยพี่ทุยและท่านผู้ชม
ฮะ
สมัยผมเป็นนักข่าวใหม่ๆก็ถูกส่งให้ไปทำข่าวที่ถนนสุขุมวิทผมจำไม่ได้แล้วว่าหมายเรื่องอะไร
อืม ครับ อ่าฮะ
ในถนนสุขุมวิทเนี่ยมันมีนักโทษเข้ามาลอกท่ออยู่ไง
อืม
ก็ประมาณสัก4 โมงเย็นละ
ครับ
พอ4 โมงเย็นเนี่ยรถ ดำอ่ะ
ฮะฮะ
รถดำ6 ล้อของราชทัณฑ์ก็จะวิ่งตามเก็บนักโทษไง
รับนักโทษ เออ ครับ
ปรากฏว่ามันมีนักโทษคนหนึ่งวิ่งตามรถคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม
อืม อืม
เอ้ยรอด้วยรอด้วยนะผมก็ยืนงงเฮ้ยอะไรวะเสียงตะโกนลั่นไอ้คนบนรถก็มีบนสองฝั่ง
เออ ครับ อืม ครับ
ไอ้ นักโทษที่อยู่ท้ายรถก็ ตี
ฮะ
กระบะตีกระบะท้ายกระบะเชียร์เพื่อนวิ่งไม่ทัน
ครับ ให้ <laughs> ครับเออ
ไอ้อยู่ส่วนตอนหน้าก็เคาะประตูบอกให้จอดด้วยจอดด้วย
เออ เออ
ก็ปรากฏว่า
ครับ
มันไม่จอด
อืมอ้าว
ผมไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรไม่จอดไง
เออ ครับ
ไอ้นั่นก็วิ่งหอบแหกๆมาไอ้นักโทษคนนั้นหอบแหกผมก็เฮ้ยประเด็นข่าวกูนี่หว่า
เออ ครับ เออ
แล้วผมก็เข้าไปนั่งคุย
ครับ
ก็บอกเอ๊ะพี่ทำไมพี่ไม่หนีไปเลยอ่ะ
อืม
ในเมื่อเขา
อืม
ทิ้งพี่อ่ะพี่ไม่ได้เจตนาพี่ไม่ได้
<laughs>
ทำไมพี่ไม่หนีไปเลย
ครับ อ่าฮะ
บอกโอ้ยหนีไม่ได้
เออ
ถามทำไมอ่ะ
อืม
ก็คนที่ออกมาเนี่ยคือนักโทษชั้นดีแล้วที่รอปลด
ใช่ใช่ใช่
คือใกล้จะพ้นโทษแล้วอ่ะ
ครับ ครับอืม
แต่บอกถ้าหนีเนี่ยมันเพิ่มอีก2 เท่านะโทษอ่ะ
ใช่อ่าฮะ
ผมก็เลยถึงบางอ้อทำไมเขาไม่
อืม เออ <laughs> เดี๋ยวซวยเดี๋ยวซวยหาว่าดีเออ
เดี๋ยวช่วย เราพูดแบบภาษาบ้านๆกูจะออกอยู่แล้วทำไมกูต้องไปติดเพิ่มอีก
ครับ ครับ เออเออ
ข้อหาหลบหนีด้วยนะ
ครับ
แล้วแกก็นั่งเครียดมากเลยผมว่าเอาไงดีวะ
อืม อืม
เผอิญ อีกสัก200 เมตรอ่ะมันมีป้อมยามไฟแดง
ครับ อ่า
ผมบอกพี่มานี่
ครับ
ผมพาไป
อืม
แกก็บอกไปส่งเรือนจำเหรอผมบอกไม่ผมพาพี่ไปตำรวจนะตำรวจวอไปส่งพี่
อ่าฮะ ครับครับเออเออ
แก แบบนั้นนะผมก็พาแกมาที่ตู้สี่แยกไฟแดงที่มีตำรวจอยู่แล้วก็อธิบายตำรวจเข้าใจ
เออ อย่างน้อยตำรวจ ใช่แล้ว
ตำรวจขำก้างเลย ตำรวจเขา
<laughs>
มาประสานงานให้นะอันนี้เป็นเรื่องที่ผมฮามากนะเรื่องนี้คือฮาเครียด
เออ ครับ
ใช่ไหม
เออ
กลับมาเรื่องของได้ผลตอบแทนไหมเนี่ยอันนี้ต้องเรียนพี่ทวีและท่านผู้ชมคุณศักดิ์ชัยว่าก่อนหน้านี้นะผมไม่รู้ปัจจุบันเป็นไงนะเอาสิ่งที่
เมื่อ อืม อืม
คือเขาจะได้
ครับ
แต่คำถามก็คือว่าได้เท่าไหร่อันนี้
อืม
ต้องไปตามกันต่อ
ใช่ใช่
คือในส่วน นโยบายของเรือนจำ ก็คือว่าผู้ต้องหาที่ใกล้พ้นโทษเนี่ยก็จะให้มารับจ้างทำงานคนก็จักสารนะเขาจะมีส่วนรายได้ในการที่จะฝากบัญชีไว้
อืม ครับ อืม ครับ อืมอืม
แล้วคนพวกนี้พอพ้นโทษก็จะได้เงินจากส่วนนั้นไป
ครับเออ
ก็จะไปเป็นทุนรอนในการซื้อเดินทางกลับบ้านอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมครับ
นะครับหรือว่าเป็นทุนตั้งตัวแต่นักโทษที่พ้นต้องขังเขาจะมีหนังสือรับรองนะจากเรือนจำมาว่า
เออ ครับอ๋อ อือฮะ
ขอให้ช่วยดูแลหน่อย
อืม
คือถ้าขึ้นรถไม่มีตังค์จ่ายก็ช่วยดูแลหน่อยเพราะเขาเพิ่งพ้นโทษมา
เพิ่งพ้นโทษครับ
ไอ้ตอนนี้ผมก็เคยเจอ
อืมฮึ
ขึ้นไปแบบขึ้นรถตู้มาด้วยกัน
อืม ครับ
โอ้โหคนขับตวาดแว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 ดเลยนะ แกก็นั่งอึ้งไง
อืม ครับ
คือเพิ่งสัมผัสโลกใหม่อะ อะไรวะเนี่ยอะไร
เออเออครับ
แต่แล้วผมนั่ง เบาะข้างๆกันแกก็เลยยกมือไหว้แล้วก็เอาจดหมายจากเรือนจำให้ผมดู
อืม ครับ อ๋อครับ
ผมก็เลยอ๋อเข้าใจได้ก็เลยบอกว่าค่ารถเท่าไหร่
เออ ครับ
ตอนนั้นมัน35 บาทเนาะ
อืม
จากกรุงเทพกลับบ้านนานครนายกผมมัน35 บาทเนี่ยผมก็เลยออกให้
ครับ
แล้วผมก็ถามว่าแล้วลงรถจะไปยังไง
อ่าฮะ
เขาบอกไม่รู้
ครับ อืมอ๋อญาติพี่น้อง
มันไม่ได้เป็นคนดูแลนะ
อ๋อเหรอ
ก็เลยให้ติดตัวก็ให้ติดตัวไปอีก 50 บาท
ครับ ครับเออ
เนี่ยอธิบายนี้กลับมาถึงพรบ
เออ
งบประมาณเรา
ครับ
คือผมคิดว่าอย่างที่พี่ศักดิ์ชัยและคุณทวีบอกอะ ว่าจริงๆมันจะดึงกลับไปทบทวนให้รอบคอบก่อนว่ามันสมเหตุสมผลไหมไม่ใช่ตั้งแบบมาแบบนี้เพราะตอนนั้นมันยังไม่เกิดเรื่องของภาวะสงคราม
เออ ครับ อืม สงคราม
ยังไม่เกิดฝีดาษลิงใช่ไหม
เออไม่มีฝีดาษลิงของไม่แพงของไม่ขาดแคลน
แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่ถอนหรอก
เออ ครับ
รัฐบาลต้องการขาด
อืม
พรรคฝ่ายค้าน ก็ไม่พูดเรื่องนี้
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
พรรคฝ่ายค้านก็กาเจ้าเนี่ยเข้าสภา
เออ
แล้วก็จะไปอภิปรายเรื่องของชำแหละงบเพื่อทำลายความชอบธรรมของพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบัน3
อืม
พรรคใหญ่
อ๋อครับ
เอาพรรคพลังประชารัฐก่อน
เออ ครับ
พรรคพลังประชารัฐกลุ่มกลไกกระทรวงเศรษฐกิจแล้วก็กระทรวงพลังงานกระทรวงทหารมีเยอะเลยกระทรวงกลาโหมมาเยอะเลย
อืม ครับ
จะถูก อภิปรายว่างบที่ตั้งมาไม่สมเหตุสมผลเพราะอะไร1 2 3 4 5
อืมอืมอืมครับ
ทำลายความชอบธรรมไงเพื่อที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งข้างหน้าคะแนนนิยมจะได้ตก
อ่า ครับ
มาถึงพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์คุมกลไกอะไร
อืม อืมปากท้องชาวบ้านเลย
กระท รวงเกษตร
เออ ครับ
กระทรวงพาณิชย์
อืม
อย่างที่คุณศักดิ์ชัยบอกปากท้องชาวบ้านเลย
อืม
โดนแน่
อ่าฮะ ครับ
ภูมิใจไทยสองกระทรวงหลัก
อืม
กระทรวงสาธารณสุข
อืม
กระทรวงคมนาคม
ครับ
แล้วสองกระทรวงเนี่ยมันมีแผลในความรู้สึก สองพรรคนี้คุมสี่กระทรวงหลักเนี่ยมันมีแผลในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนทั้งนั้น
อืม ครับอืม
ผลิตซ้ำตอกย้ำเข้าไปเหมือนกับเอา
อืม ทิงเจอไปราดแผล
ใช่
อ่าฮะ ครับอืม
คิดดูดิ
อืม อืม
ถ้าเราพูดเนี่ยหลายคนบอกไม่น่าทำแต่ในเชิงการเมืองเขาบอกว่านี่คือการเมือง
อืม ครับ อ๋อครับ
เอาไม่เชื่อดูดิ
คือใช่เพราะอย่างกรณีกระทรวงคมนาคมอ่ะ
นะ
เราไม่ได้ไม่ไปคล้องแวะว่ามันจะพรรคไหนกำกับดูแลนะเท่าที่ผมไปกลับไปพลิกข้อมูลเก่าๆเนี่ย ไอโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะ
แผลใหญ่เลย
อ้างว่าจะเสร็จ พร้อมให้บริการในปี 2567 คุณสุปันพี่ทวี
อีก2 ปี
อีก2 ปี ต่อให้โคตรเทวดาเนรมิตก็ไม่มีทางทันเออมันไปช้าตรงไหน
เดี๋ยวท้ายรายการผมจะเฉลยเรื่องนี้
เออครับ
ลองซีดเนี่ย
เออ และไอ้รถไฟสายสีส้ม อยู่ๆยื่นซองประมูลแล้วแก้ TOR ตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นเป็นความกันอยู่ ไอ้รถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยที่กำลังโยนเผือกร้อนให้คุณชัชชาตินี่ก็เกี่ยวพันกับกระทรวงคมนาคม
ไป
โอ้โห เออ